สบายดีมือนี่ง่าผมกับตุ๊ตูตตปะาคารับเนาะเออมือนี่เอาสีพาครอบครัวามนานั่งห่านเนื่อบ่ได้หนังห่านกับครอบครัวแต่โดนแล้วเพผลนว่าอยากกินเขาเพื่อนว่าก็เลยพามากินเขา่ากับลูกกับหลานเนะาะอเมนสบายดีสบายดีใช่ไหมสบายดียสบายด,ดีเสียน สบดีก oh, so ันลูอสดีอัว oui, şey ้าวว้าวสบายดีวันนี้มาพบกับอาเซียนปลาครับท mm ีวีปลาครับวันี้เขาจะมาอย่งวันี้เขาจะมาอย่าง นี่รเปียกอยู่ไสยู่นกับปูอเียนเจ้าสิมากินเมือนีเซียน่เจียนเจ้าสิมากินหยังมือนี้กินลําบัดจิจูจูอะเปู้บรรยากาศเนาะ บรรจงการเนาะปนัดยะดับญญขาวซอามเื่อขาวกองกินสองปีอ่ะเหมือนแบบเพิง่งเลิกต,ตลาดลเลยเพิ่งอยากเข่าอยากน้าเนาะพาเพิ่นมากินเซ็ตแช่เ,เพิเ่นว่าห้านนี่ซึ่งห้านเขาเพิ่นก็แม่นห้านอาหารดาวเฮืองนะขึ้นมากับเสียใหญ่ใจดีเสียบอย <c oughs> เดี๋ยวเขากำลังสั่งเมนูจอยรอเมนูมาเนาะเมนูสั่งไปแล้วยังรอเมนูอยู่จะรอเมนูมาแล้วจะถ่ายรีวิวให้เบิ่งว่ามันหน้าตาเป็นไรมันชิแทบบอ่เออมีโคกแล้วนะนะฮะเดนหน้าตาอันนี้เรียกว่าขับเปียกปูเนาะ อซิมลองเงินนะอาซิมแบบอ้ซิมแบบไ้เวว้าวเ้ารอบ้าเขารอโอเคแบบนี้ฮะหาไปน้ำไปน้ำได้มือเงินออกมิเดือออกอย่ามั

แซ่บเลยที่มนาพีโลรีวิวได้ไหมแซ่บหรือ่แซ่บแซ่บแซ่บแล้ยังมาได้กินนัวค่ะกะลิแซ่บอ่ะเอาบอหน้ามาครับเอาอยู่นะ เป็นซิมบางไรเป็น,นแ่บแซ่บแซ่บเลยนะเพิ่นขอเวลากินก่อนส่วนข่อยบ่ได้กินเนาะข่อ,อยกินข้าวเิ่มแล้วเพิ่นขอเวลากินก่อนขอเวลานอกส่วนข่อยสั่งน้าม,มันกินเนาะเป็นในวันน้าเป็นโอเคอบ่เขาก็มาลองคลั่งแรงเนาะอาะหารดาวเฮืองเด้อร์พิกัรเด้อ าาพาครอบครัวมากินขขาวนะครับขับอยาข้นเขาแต่ว่า เปียคือราวแต่ว่าอาชีสัันเซนลอดมืนมันไซนี่เพ่นบแซบดพี่แซบกับพีบีเด้อพี่น้องเอ้ยผักผักผักก้ไล่ก้เนี่ กดติดตามน้ำเด้อพี่น้อ,องเ<บ>อ,อ้ยเชี่ยนม่ีเชี่ยนจากินวะจะไปหาแม่บ่อจ้ากินว่ <c oughs> <c oughs> นนเด็ออกว,ว้าวมาแล้วอ,อ,อันนี้จะเป็นน้ำของเขาเนาะเขากินขลับมาแล้วเขาขทำเล็นกินน <ะ S 2> ้ำเขาได้ได้กันแล้แล้วเิลองเหมือนซาเคียวปั่นเนาะมันเป็นังไรมันมันคือบัวเหรเนาะสีมันเนะนะะนะะาะสีคือบัวใดวะ ลรารสชาติล้ว่าืว่าได้อยู่ระดับหนึ่งเนาะอะไรม คลิปนี้ก็ชิช็ตัวนี้เนะาะฝากก็ไลค์กดแชร์กดติดตามหนูเด้อบ๊ายบาย